ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผมเนาะ Channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลี ก็ขอโทษที่หายไปนาน วันนี้มีอีเวนต์ใหม่เข้ามาก็คืออีเวนต์การ์ดประจำเดือน เดือนหน้าไม่รู้เดือนอะไรเหมือนกัน ผมไม่เคยจำปฏิทินได้เลย ชื่อว่าน้องกร น้องเป็นตัวละครที่หล่อมาก น้องโชว์ที่ซิกแพคด้วย ต้องเอาไปเทียบกับรีมัส ต้องเอาไปเทียบกับโทมัส skill คือเมื่อน้อง ไม่อยากเรียกน้องเลย น้องหล่อเกินไปที่จะเรียกน้อง จะเรียกน้องมาก่อนแล้วกันเมื่อน้องตกพื้นที่ของตัวเอง แปดสิบห้า จะไปยังพื้นที่ด้านหน้า สิบช่อง สิบสองช่อง มั้ง เพราะว่าตัวละครทดลองมันไปได้ สิบห้า ช่อง ซึ่ง the fuck มาก ไกลขนาดนั้นเลย แล้วก็ถ้า skill ติดจะให้ debuff หวาดกลัว debuff หวาดกลัวคือทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถสร้างโล่ได้เป็นระยะเวลา สาม turn โล่สามารถป้องกันได้ และถ้าโล่สามารถป้องกันได้ แปลว่าหมัดรวมเพชรก็กันได้ ถ้าฝ่ายตรงข้ามมี orb กัน debuff อ๋อเดี๋ยวค่อยคุย ความสามารถตรงลูกน้ำตรงนี้ตรงนี้คือ เมื่อไปแล้วปุ๊บ จะถ้าปลายทางไม่มีพื้นที่เป็นพื้นที่ว่างจะสร้าง landmark ทันที อ่ะ มาคุยกันต่อ ถ้าที่ผมไปเล่นตัวละครนะ อ้างจากตัวละครตัวละครทดลองเพราะผมไปเล่นมา ก็ถ้าฝ่ายตรงข้ามมีการ debuff ถ้าไปแล้วมันจะไม่สร้าง landmark เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามมีการ debuff และผมไม่รู้ว่ามันเหมือนความสามารถของเนมิออนหรือเปล่าที่ คือเนี่ย skill ย้ายกับ debuff อ่ะมันเป็น skill เดียวกัน แล้วเนมิออนอ่ะ skill ขังกงอ่ะ แล้วให้ลูกเต๋าไหมมันเป็น skill เดียวกันแล้วมันเป็น debuff อันนี้ก็เหมือนกันแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะได้ไหมไม่รู้ไม่รู้ อีก skill คือเมื่อสร้างสามอาคารห้าสิบเมื่อสร้างสามหลังห้าสิบจะย้ายลงมาที่เดิมเพิ่มสามสิบเมื่อไม่แสดงผล แล้วก็อีกความสามารถหนึ่งคือเป็นความสามารถที่ผมรู้สึกว้าวมาก คือเมื่อก่อสร้างโอกาสก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะสุ่มจะจะสุ่มอะไรจะสร้างพื้นที่ต้องสาปห่างจากพื้นที่นั้นหนึ่งช่องหน้าหลัง แล้วก็พื้นที่ตรงที่เราสร้างด้วยเป็นสามพื้นที่ต้องสาปสาปทำให้การยกเว้นข้ามทางไม่ติดแค่นั้นเลย เป็นความสามารถเดียวกับมีนา แต่ว่ามีนามีแปลงร่างแล้วพื้นที่จะเป็นเวอร์ชันสอง ซึ่งไม่พูดถึงมีนา มีนาเป็นตัวละครที่ล้มโหดถ้าเจอตัวดีๆนะนะ ถ้าเจอตัวที่สู้ได้ผมก็เล่นอยู่แล้วแต่ลม น้องเป็นตัวละครอีโวเพราะฉะนั้นน้องจะมีจี้ประจำตัว เมื่อตกพื้นที่ของฉัน ห้าสิบห้า สร้างโล่ได้สูงสุดสองขั้น แค่นั้นเลย จี้ที่แนะนำก็ หมวกไทที ปัดปืนไข่มุก โดนในประเทศ แล้วก็ ดูดหน้าหลังสี่ช่อง และขังกง อันเนี้ยรู้สึกโอเค เพราะว่าจี้เนี้ยผมไปเจอแล้วรู้สึกกำหมัดมาก ผมไปดูอัตราการ drop มาแล้ว มันไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ ถ้าจะปิดอีเวนต์ต้องใช้การ์ด S เงาทั้งหมด สิบสอง ใบ แล้วก็แลกน้องไปเลย แลกน้องพร้อมกับจี้ การ์ด S หาได้จาก สะสมการ์ด A นักวิ่ง เอ๊ะ ไม่ใช่วิ่ง นัก ต่อยมวยอะต่อยมวย ผมไม่รู้ชื่อการ์ด เพราะฉะนั้นผมจะแต่งขึ้นมาเอง การ์ดน้องหัวชมพู ทุกๆห้าใบแลกลุ้นการ์ด S หนึ่งถึงสี่ ใบ สิบสอง ใบแลก สองถึงสี่ ใบ แล้วก็สองอันนี้แลกแล้วการ์ดไม่หาย สะสม มี A สิบห้า ใบ แลกลุ้น เงาหนึ่งอันหรือกล่องตัวละคร อี โว กล่องตัวละคร อี โว มีโอกาสออก สิบเปอร์เซ็นต์ และเงา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แลกแล้วไอเทมหาย แล้วก็ถ้าสะสมเงา สาม S สาม อัน แลกตัวธรรมดา ตัวติดดาวก็ใช้เงา แปด อัน มีชุดด้วย ชุดน้อง โอเค อันนี้ เป็นอีเวนต์พ่วง วันที่ เก้า เดือนสาม เอ๊ะ เดี๋ยวต้อง สาม เดือนเก้าดิ วันที่ สาม เดือนเก้า จะมีจี้อะไรเอ่ยเข้ามา แล้วก็ถ้าเราปิดตัวน้องกับจี้อะไรเอ่ย จะได้หมวก จะได้จี้ฟรี ความสามารถคือควบคุมลูกเต๋า หกสิบเปอร์เซ็นต์ E บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมไม่แน่ใจนะ แต่มันน่าจะเป็นกฎคู่คี่หรือไม่แสดงผลนี่แหละ ถ้าเป็นหลังสองเพิงสอง turn บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะเขียนเลขสองอยู่ เอาเป็นว่าไม่กดข้อคู่ เอาเป็นว่าไม่กดคู่คี่ก็ไม่แสดงผลบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ อีก skill นึงคือเมื่อตกพื้นที่หัวมุม ห้าสิบ จะ สร้างการ์ดกับดัก spy เป็นความสามารถคล้ายๆกับตัวละครบิสกิต จี้ของบิสกิต เอ๊ะ อัญมณีของบิสกิตที่ตกมุม จะสร้างการ์ดกับดัก spy ไปตรงไว้ตรงพื้นที่พิเศษ ถ้าไม่มีพื้นที่พิเศษก็ไม่ติดแค่นั้นแหละ ไม่ออก แนะนำอย่าใส่เลย ใส่หมวกป้องกันดีที่สุด หมวกป้องกันหมวกหุ่นดี ถ้าเป็นอัญมณีผมแนะนำให้หาจี้ แต่ว่ามันเป็นจี้หมวกไง คือหมวกหุ่นไล่กาป้องกันดีกว่า เชื่อผม believe me น้องมาพร้อมกับชุดที่ คือแบบมันอยากเซลมาก น้องเหมือนลาสมวยไทยมากเลย skin เขียวอะ เอ้ยไม่ใช่ลาสมวยไทย ลาส skin skin หนึ่งอะที่เป็นสีเขียวๆอะเนี่ย เห็นแล้วนึกถึง จี้อีโวของน้องคือให้ความเป็นความสามารถ debuff เอ่อคล้ายกับหยุดหลังคือ เมื่อตก landmark ของฉัน แปดสิบห้า จะขโมย marble ของฝ่ายตรงข้าม สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ สอง turn เมื่อเริ่ม turn ถัดไปของฝ่ายตรงข้ามจะขโมยทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นแหละ แล้วก็มีตัวละคร เอ้ย มีชุดของอีกตัวหนึ่งคือเอลซี่ เป็นความสามารถที่เพิ่มขึ้นมาก็กันโจมตีหนึ่งครั้งแค่นั้นแหละ มีอันนึงชื่อเทพีอุนมั้ง ถ้าจะไม่ผิดนะนะ เดานะ เริ่มมาเราจะได้การ์ด การ์ดอันนี้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มา แล้วก็เอาการ์ดยา เห็นแล้วนึกถึงจีคอกระหาย ในเซิร์ฟไทยมันใช้จีการ์ดอันเนี้ย ก็การ์ดอันนี้เป็นหลอดยาสีฟ้า อาตั้งชื่อให้ด้วย หลอดยาสีฟ้าหาได้จากกด เอ่อ ตาราง สามคูณสาม ตรงนี้ จิ้ม จะมีหน้าน้องอยู่ ก็เล่นได้แค่ตัวเดียว แล้วก็วันหนึ่งเล่นได้ เล่นได้กี่ครั้งก็ได้ แต่ว่าจะได้การ์ดแค่สามครั้งเท่านั้น เอาล่ะ เห็นเพจ เห็นลูกอมดาวผมไหม ใช่ สุ่มด้วยไงล่ะ คือ มาเมามอยกัน อีเวนต์เนี่ยผมน่าจะว่าน่าจะเป็นอีเวนต์ที่ยากที่สุดเลยมั้ง อ๋อ แล้วก็มันไม่มีเสียงเกมนะ ผมปิดเอาไว้ผมรำคาญ ถ้าผมเปิดเสียงเกมแสดงว่าผมเล่นหย่อนหี อัตราการ drop คือมันตลกมาก มันตลกแบบ มันไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ คือเปิดแพ็คพัน สิบเปอร์เซ็นต์ คือมันออกแน่นอนหนึ่งใบไง แต่ถ้าแบบ เก้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ มันไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ มันมีโอกาสไม่ออกไง แล้วในกลุ่มที่ผมไปสิงมาคือแบบ ก็มีหลายๆคนนะที่ไม่ออกอะ ส่วนของดองอ่ะผมลืมเปอร์เซ็นต์ไปละ ตอนนี้กำลังเปิดโพยอยู่ อ๋อ เจอละ เอาละ มาเมามอยกัน แพ็คดอง อัตราการออก A ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดแปด อาตีกลมๆ แล้วก็ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเอาห้าใบมั้ง เอาห้าใบไปแลก S หนึ่งถึงสี่ อ่ะ อัตรา โอ้ แป๊บนึงนะ ขอโทษ อันนี้มันเป็นเวลาผมฟาร์มละ อัตราการออก S หนึ่งใบ แปดสิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สองใบ เก้า เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สามใบ สามจุดหนึ่ง สี่ใบอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วก็ใช้ สิบสอง ใบ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ออกสอง สามสิบสองจุดหก ออกสาม แล้วก็ หนึ่งจุดห้าสี่ ออกสี่ เยี่ยมมาก เจ็ดใบลูก เดี๋ยว คือแพ็คดองผมดองไว้เยอะมาก มาก การันตีเลยว่ามาก มาดูกันผมจะปิดไหม ผมน่าจะไม่ปิดหรอก เพราะว่า อ่ะ อ่ะได้ก็ได้ มอแลก มอแลก เทพแห่งหินจงลี่ช่วยหน่อย ขอร้องละ พ่อมึง สามพันกว่าบาท ใครจะไปซื้อ ผมจะไม่เอาปิดในคลิปนี้นะ เพราะว่ายังไงผมก็ไม่ปิดหรอก ผมจะเอาแค่สิบห้าใบแล้วมาสุ่มแค่นั้นแหละ ลูกอมดาวผมมีเยอะนะ เพราะฉะนั้นผมน่าจะเอาลูกอมดาวก่อน ได้มีแปดพันสองหมื่นสอง สุ่มแล้วรอบหนึ่งเมื่อกี้ อ่า อย่างนั้นก็ออก มันใช้เท่าไหร่นะ ลืม สามพันได้ห้าใบ ใช้แปด โอ้โห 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 หิวเงินนั่นเราเนี่ย ฮะ บอกแล้ว ผมขอตัวธรรมดาไม่ก็ติดดาวพอแล้วกันนะ ผมท้อเปอร์เซ็นต์อัตราการ drop น่าเกลียดมาก โอ้ อีกมีอยู่ห้าพัน ได้ห้าใบพอดี จี เอ็ม มึงตลกละ ออกสองใบ ไม่น่าเชื่อ ไม่ออกเลย ไม่น่าเชื่อ ฮะ โอเค แพ็คสุดท้ายต้องออกนะ เกมกวนตีน มีไม่ถึงสิบห้าอันนี่ อ๋อ มีถึงเว้ย เอาละ สิบห้าอัน ถ้า สิบเปอร์เซ็นต์ ออก จบ ถ้าไม่ออกพอเสียดายเพชร ออกสามละ โอ้ น่าจะเอาตัว ผมน่าจะเอาตัวติดดาวนะ ขอร้องละ ออกมาเถอะ อ๋อ มันข้างล่างเห็นเป็นเจ็ด โอ้ กูไม่ต้องรุ้นเลย น่าจะตัวติดดาว เปอร์เซ็นต์มันก็น้อยกว่า แต่ว่ายังดีกว่าไม่มีนะ ลูกอมดาวผมมีอยู่สองหมื่น เดี๋ยวสี่ทุ่มวันนี้ก็จะสุ่มอีก แล้วก็ นี่ เอ้า กดมา ขอดูก่อนนะว่ามันหมดวันไหน ขอส่องก่อน วันที่เจ็ดเดือนเก้า โอ้ อีกเจ็ดวัน ชิวๆ วันที่เจ็ดเดือนเก้าคือวันอังคารวะวะ ขอเวลาเปิดปฏิทินสักครู่ วันนี้วันอะไร อังคาร วันที่เจ็ด โอ้ วันที่เจ็ดวันจันทร์ล่ะ เอ๊ะ เดี๋ยววันอังคารดีดูผิด วันที่เจ็ดหมดวันอังคารนะ อุ้ยดีนะ อย่างน้อยผมก็ได้ตัวละครติดดาวละอะ แต่ว่าผมยังไม่แลกนะ เพราะว่าอีกรอบสีแดงๆเนี่ยแลกแล้วหาย โอ้ เมื่อกี้มีอันหนึ่งใช่ไหม แพ็คโง่ๆ ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ออกว่าอะ ออกกับบาร์แล้ว ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ อ้าว เราวันนี้พอแค่นี้ขอดูโชคดีกับการสุ่มก่อนนะครับ แนะนำ แนะนำ เพชรเยอะ แล้วก็ต้องอวยจริงๆ ถึงจะสุ่ม ถึงจะน่าสุ่ม คือเปอร์เซ็นต์มันตลกมากอะ ไม่ถึงแพ็คดองไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แพ็คพันไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ คือแบบเหลือไว้ทำไม เหลือไว้ทำไม เก้าจุดแปดแปด เนี่ย คือแบบ what what the fuck what the fuck มาก เอาล่ะ ถ้าใครปิดแล้วก็ขอแสดงความยินดีคุณด้วย คุณเป็นคนที่ดวงดีมาก เพราะว่าเป็นอีเวนท์ที่ตลกและน่าเกลียดในเวลาเดียวกัน คือเพชรผมอะไม่ถึงหมื่น เพราะฉะนั้นผมน่าจะไม่น่าปิดหรอมั้ง อ้าวล่ะ วันนี้ก็พอแค่นี้ขอดูช่วยเหลือการสุ่มหาน้องกรณ์นะครับ ก็ปิดแล้วก็อย่าลืมมาบอกด้วยว่าโดนไปเท่าไหร่ ผมว่าน่าจะหนักพอสมควร ไว้พบกันคลิปหน้า หวังว่าจะเป็นคลิปรีวิวอีเวนต์ เอ้ยไม่ใช่ หวังว่าจะเป็นคลิปรีวิวน้องกรอีโวนะครับ สำหรับเดี๋ยวนี้ก็พอแค่นี้ ไว้พบกันใหม่ บ๊ายบาย